โปรลีกซีซั่นสองวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ คนดูครบ หนึ่งแสน คนถึง สองแสนห้าหมื่น คนเนี่ย ก็รับไอเทมยกเซิร์ฟไปเลยนะครับ ก็จะมีตั๋วสุ่มไอเทมท่าเต้น ชุด แล้วก็ skin ปืนนะฮะ ยังไม่พอแค่นะครับ ยังมีกิจกรรมช่วงพักนะครับ ก็จะแจก skin ปืนถาวร และก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะฮะ ร่วมกิจกรรมง่ายครับ เพียงแค่เรารับชมการแข่งขันโปรลีกซีซั่นสองนะฮะ ได้ทาง YouTube Garena Free Fire Thailand นะฮะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เวลา สิบเอ็ด โมงเป็นต้นไปนะครับ Mystic Seeker ชุดใหม่ สามารถสุ่มแล้วที่ตู้สุ่ม Diamond Royale นะฮะ
เวลาที่เราไม่เจอบางทีฉันมันก็เบลอฉันเองก็กลัวว่า
I am Fun ก็จะมีสุ่มหนึ่งครั้ง ยี่สิบห้า เพชร ห้า ครั้ง หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราสุ่มได้ชิ้นนี้เนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้ชุดตัวนี้เช่นกันนะครับ ก็สามารถสุ่มได้ที่กิจกรรม I am Fun นะฮะ
ยังคงคิดถึงวันก่อนเวลาช่างผ่านมาเนิ่นนานบ้านและรถกำลังผ่อนผมเคยคิดจะมีแฟนแต่ plan ตอนนี้ว่ายัง
การหาคนทริคแรกนะครับก็คือเราต้องมีรถกระบะ รถจี๊ป รถตุ๊กๆ รถเครื่องบกเครื่องน้ำ รถบิ๊กฟุตหรือรถมอเตอร์ไซค์และรถสปอร์ตนะครับ เอารถใดก็ได้ครับ ที่คิดว่าเราจะไม่เสียชีวิตกับรถคันนั้นนะครับ การที่เราใช้รถหาคนเนี่ย มันก็จะช่วยให้คู่ต่อสู้เห็นสิ่งนี้ครับ นี่แหละฮะที่ผมหมายถึงครับอย่างเช่นที่ผมว่าผมได้รถสปอร์ตนะฮะ พอได้รถแล้วเนี่ยก็ขี่รถตามหาแต่ละเมืองแต่ละเมืองไปเลยฮะ อาทิเช่นมาหอนาฬิกาอะไรเงี้ยถ้าไม่มีคนเปิดถ้าไม่มีคนยิงเนี่ยเราก็ผ่านไปครับก็จะขี่วนแต่ละเมืองแต่ละเมืองไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขี่ทีละเมืองไปเรื่อยครับจนกว่าจะเจอคนอะไรแบบนี้นะฮะ
บ้านนี้เต็มเลยบ้านนี้เต็มเลย
อะไรแบบนี้นะครับ ในเช่นที่แบบว่าเราอยู่บราซิเลียนะครับแล้วไม่มีคนอะไรอย่างนี้นะฮะเราขี่หาคนไปเรื่อยไปที่เมืองครับจนไปถึงเซ็นทรัลก็ไม่มีคนนะฮะพอรู้ว่าไม่มีคนเนี่ยก็ไปสนามกอล์ฟนะฮะไม่มีคนอีกก็ไปเมืองอื่นนะฮะต่อมาก็จะมาเมืองหินนะฮะอ่ามีคนนะครับก็สู้กันสักพักนะฮะพอเสร็จแล้วก็ไปเมืองอื่นครับโรงหินอ่อนไม่มีคนก็ไปเมืองต่อไปครับจนกว่าจะเจอคนนะฮะ อ่าบราซิเลียมีคนก็สู้กันสักพักนะฮะการหาคนก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับคือหาคนไปทีละเมืองทีละเมืองอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนข้อเสียก็คือถ้าหากว่าเราเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าอาจจะทำให้เราตายได้ง่ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ และนี่คือส่วนของข้อเสียนะฮะ การหาคนหรือว่าหาคู่ต่อสู้ที่ที่สองครับก็คือเราต้องตาม ยู เอ วี ไปครับหรือว่าตามโดรนไปนั่นเองนะฮะสิ่งที่ผมหมายถึงก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะครับโดรนหรือว่า ยู เอ วี นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยเห็นคนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะได้รู้ว่าคู่ต่อสู้อยู่ตำแหน่งไหนอยู่จุดไหนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับจะได้วางแผนจะได้สู้คู่ต่อสู้ได้ถูกทางนะฮะ ในเชิงที่แบบว่าเราอยู่คาตูลิสตัวนะครับแล้วโดรนเนี่ยเกิดขึ้นมาปั๊บนะฮะแล้วเราเนี่ยก็วิ่งไปตามโดรนเลยครับ จะได้รู้ว่ามีคู่ต่อสู้หรือไม่นะครับในเชิงที่แบบว่าไม่มีคนนะครับก็รอโดรนตัวใหม่มานะครับอ่าโดรนมาแล้วนะครับต่อมาก็วิ่งตามโดรนไปเลยฮะจะรู้ว่ามีคนหรือเปล่านะครับในเชิงที่แบบว่ามีนะก็สู้กันตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีคนเนี่ยก็รอโดรนต่อไปนะครับต่อมาก็โดรนมาที่พีคนะฮะเราก็ขี่ตามโดรนไปเลยฮะพูดง่ายเลยคือโดรนอยู่ไหนเราต้องไปตรงนั้นครับยังไงก็ต้องเจอคนแน่นอนฮะสักโดรนไหนโดรนหนึ่งนี่แหละฮะ ดังเช่นฉากนี้ครับมีโดรนด้านหน้าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขี่เข้าหาโดรนเลยนะฮะเผื่อจะมีคนด้านในนะครับอ่ามีคนด้วยนะครับก็จะอะไรประมาณนี้นะฮะก็เคลียร์ให้หมดตามสายรากคิวฉบับหาคนนะฮะ เจอโดรนที่ไหนไปที่นั่นครับง่ายๆเลยฮะไม่ต้องมีอะไรมากครับ ที่การหาคนข้อที่สามนะครับก็คือเราต้องมีปืนพกนะครับหรือว่าปืนชาร์จลูกซองก็ได้ปืนชาร์จ เอ็ม จี ก็ได้หรือประเภท เอ อาร์ ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ผมแนะนำเป็นปืนพกดีกว่านะฮะพูดง่ายเลยนะครับทริคนี้ก็คือการเปิดจุดแบบนี้นั่นเองนะฮะอ่ะผมจะอธิบายให้ฟังฮะในช่วงที่แบบว่าเราหาคนในโดรนไม่เจออะไรแบบนี้นะครับแล้วให้เราเนี่ยวิ่งไปทีละเมืองหรือว่าขี่รถไปทีละเมืองทีละเมืองนะครับเช่นต่อไปเนี่ยผมจะไปเซ็นทรัลนะครับไปฮะ พอเราถึงเมืองต่อไปแล้วเนี่ยให้เรายิงลมนะครับยิงอะไรก็ได้ฮะยิงแบบว่าเปิดจุดไปเลยครับเพื่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยรู้ว่าเรามานะฮะแต่ถ้าหากว่าเซ็นทรัลไม่มีคู่ต่อสู้เนี่ยเราก็ไปเมืองต่อไปครับ ต่อมาก็จะมาเปิดจุดที่หน่วยดับเพลิงนะครับถ้าหากว่าไม่มีคู่ต่อสู้อีกเนี่ยเราก็ไปเมืองต่อไปกันนะครับ อ่าแล้วก็มาเปิดจุดที่เมืองต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีคู่ต่อสู้ยิงสวนมานะฮะ สมมติว่าผมอยู่พีคอะไรอย่างงี้ฮะแต่ว่าไม่มีคู่ต่อสู้อะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็มาเมืองที่ใกล้ที่สุดครับเช่นโคโตตัวฮะก็ยิงเปิดจุดไปเลยครับว่าจะมีคู่ต่อสู้หรือเปล่านะฮะถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยเราก็ไปจุดต่อไปครับ ต่อมาก็จะเป็นโพชิโนะฮะก็ยิงเปิดจุดเหมือนเดิมครับจะได้รู้ว่ามีคู่ต่อสู้จะตอบโต้มาหรือเปล่านะครับหากว่าไม่มีเราก็ไปเมืองต่อไปครับก็เปิดจุดเหมือนเดิมเลยฮะหากว่าไม่มีคู่ต่อสู้อีกก็ไปเมืองต่อไปครับก็วิ่งหาเปิดจุดไปเรื่อยครับจนกว่าจะมีคู่ต่อสู้ตอบโต้กลับมานะฮะการหาคนที่ที่สามก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียเลยนะครับถ้าหากว่าเรายิงเปิดจุดไปเรื่อยเนี่ยหรือว่าเรายิงเปิดจุดไปทีละเมืองทีละเมืองเนี่ยอาจจะเจอคู่ต่อสู้ที่ตุ๋ยเราหรือว่าล้วงเราได้นะครับก็จะมีโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมหรือว่าเราเนี่ยตายได้ง่ายนะครับ และนี่นะฮะคือข้อเสียนะครับคู่ต่อสู้ชอบตุ๋ยหรือว่าชอบดักอะไรอย่างนี้นะครับไปที่สุดท้ายต่อฮะ ที่ที่สี่ที่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือการใช้กับระเบิดนั่นเองนะครับใช้ยังไงไปดูกันฮะผมก็จะวางดักไว้ตรงจุดที่คู่ต่อสู้อาจจะมองไม่เห็นนะฮะเช่นข้างกำแพงอะไรอย่างนี้นะฮะวางไปครับแล้วก็วิ่งเล่นไปเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆนู่นเลยฮะ เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะขึ้นคำนี้ครับพอขึ้นคำนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่าคู่ต่อสู้อยู่จุดที่เราวางระเบิดไว้นะครับต่อจากนี้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะกลับไปหาคู่ต่อสู้อีกหรือเปล่านะฮะหรือว่าเราจะวางไว้ข้างประตูแบบนี้ก็ได้ครับวางไปเลยฮะไม่ต้องเสียดายครับกับระเบิดมีประโยชน์นะฮะ พอคู่ต่อสู้เจอกับระเบิดปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะถ้าเราจำจุดวางระเบิดได้เนี่ยก็ยิ่งจะเป็นประโยชน์ใหญ่เลยฮะเป็นไปได้ก็เอา skill ของโมโคมาด้วยจะดีมากครับ อ่าแบบว่าเราอยู่เซ็นทรัลอะไรอย่างนี้นะครับแล้วเราวางระเบิดไว้ฮะพอวางเสร็จแล้วเราก็ไปที่อื่นไปเรื่อยครับพอถึงหน่วยดับเพลิงปุ๊บก็วางไปอีกหนึ่งจุดฮะแล้วก็ไปจุดต่อไปครับ พอมาถึงมาซีเรียเนี่ยแล้วก็วางไปอีกหนึ่งอันฮะแล้วจุดที่อยู่หน่วยดับเพลิงเนี่ยก็เกิดอาการระเบิดขึ้นมาครับแล้วเราก็วิ่งหาครับแต่ถ้าไม่มีก็มาหน่วยดับเพลิงต่อฮะก็อาจจะเจอคู่ต่อสู้ได้ครับถ้าหากว่าเรามาทันนะฮะถ้าใครมีเทคนิคเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับอาจจะนำมาเป็น อี พี สองต่อไปได้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะฮะ
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
To where we started out. La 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 la. Oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone.